ครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นการ รันระบบปฏิบัติการ dos หกจุดสองสอง นะครับ บนโปรแกรม Vitualbox นะครับ โปรแกรมที่เราต้องใช้ก็คือโปรแกรม Vitualbox นะครับ หรือจะเป็น Virtual Machine หรือว่าจะเป็น Virtual พี ซี ก็ได้นะครับ ก็คุณสมบัติของโปรแกรมตัวนี้ก็คือเอาไว้จำลองระบบปฏิบัติการนะครับ เหมือนเรามีเครื่องคอมพิวเตอร์อีกหนึ่งเครื่องนะครับ เอามารันระบบปฏิบัติการต่างๆนะครับ ไฟล์ที่เราต้องมีนะครับ คือไฟล์ ดอส หกจุดสองสอง นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟล์ ไอ เอส โอ นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบปฏิบัติการ dos ที่ได้ทำการ setup เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะอยู่ในไฟล์ ไอ เอส โอ นะครับ สามารถเอาไปเขียนลงแผ่น ซี ดี แล้วก็สามารถโหลดจากแผ่น ซี ดี เข้ามาใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้อง setup นะครับตัวนี้ ก่อนอื่นก็เข้ามาโปรแกรม Oracle วี เอ็ม แวร์ วี เอ็ม Vitualbox ก่อนนะครับ คุณสมบัติของมันก็คือเอาไว้จำลองเครื่องนะครับ เมื่อเราเปิดขึ้นมาแล้วก็จะเจอหน้าตาโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับ ให้เราคลิกไปที่ New ครับ ตั้งชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับ ตัวนี้ไทยไม่ต้องเลือกก็ได้นะครับ ตามโปรเจกต์ของเรานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จากนั้นคลิก next ครับ เลือกขนาดของแรมนะครับ ในที่นี้ระบบปฏิบัติการ dos มันไม่ใช้แรมมากเท่าไหร่นะครับ เราจะเลือกค่าตามนี้ครับ สามสิบสอง เมกะไบต์นะ คลิก next ไปครับ ตัวนี้จะเป็นการสร้างสร้างฮาร์ดดิสก์จำลองขึ้นมานะครับ คลิก create นะครับ เราจะเลือกว่าจะเลือกเป็นไฟล์ชนิดไหนนะครับ วี ดี ไอ จะเป็น Virtual Disk Image นะครับ วี เอช ดี จะเป็น Virtual Hard Disk นะครับ เลือกตัวไหนก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะเอาค่าที่โปรแกรมตั้งมาให้นะครับ คลิก Next นะครับ ตัวนี้จะเป็นการ fix ไฟล์ที่เราได้สร้างขึ้นเมื่อกี้นะครับ ว่าให้มันมีขนาดเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะเป็นผมจะเลือกเป็นไม่ต้อง fix นะครับ ตัวนี้เรามาเลือกพื้นที่ที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้นะครับ ว่าให้มันมีขนาดเท่าไหร่นะครับ โดยปกติแล้วระบบปฏิบัติการ DOS นะครับ ก็จะใช้เพียง พื้นที่ในการเก็บข้อมูลไม่สูงมากนะครับ ผมจะใช้ ผมจะตั้งที่ ร้อยเมกะไบต์แล้วกันนะครับ เพื่อประหยัดฮาร์ดดิสก์นะครับ คลิก Create ครับ เราก็จะได้เครื่องมาแล้วครับสำหรับจำลองระบบปฏิบัติการ DOS นะครับ ต่อมานะครับ เราต้องเอาไฟล์ตัวนี้ นี่คือไฟล์ DOS นะครับ ไฟล์ DOS ที่เป็น ไอ เอส โอ image นะครับ เอาเข้ามาโหลดดูในโปรแกรม Vitualbox นะครับ ให้เราคลิกที่ตัวนี้ครับ เอ็ม เอส DOS จากนั้นคลิกไปที่ Setting นะครับ ให้เราเลือกไปหาที่ Storage นะครับ จากนั้นเลือก อ่า Controller ไอ ดี อี ครับ คลิกที่เครื่องหมายบวกตรงรูปนี้ครับ เพื่อทำการ add ซี ดี ดี วี ดี Drive นะครับ จากนั้นเลือก อ่า Choose Disk นะครับ แล้วเราก็มองหาไฟล์ของเรานะครับ นี่ครับ ดอท หกจุดสองสอง นะครับ กด Open เข้ามา จากนั้นคลิกโอเคนะครับ ทดสอบรันโปรแกรมได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถรันระบบปฏิบัติการ DOS บน Vitualbox ได้แล้วนะครับ กด Start โปรแกรมก็จะทำการโหลด ตัวนี้ก็กำลังโหลดนะครับ กำลังตั้งค่า driver นะครับ นะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ครับ นี่คือ DOS หกจุดสองสอง นะครับ ผมจะพิมพ์คำว่า ver นะครับ เพื่อตรวจสอบเวอร์ชันนะครับ นี่ครับ ก็จะขึ้นว่า เอ็ม เอส DOS เวอร์ชันหกจุดสองสอง นะครับ เราจะใช้คำสั่ง dir เพื่อดูไฟล์ต่างๆนะครับ นี่ ก็จะมีไฟล์คำสั่งอยู่ภายในนี้นะครับ เราก็จะสามารถใช้ระบบปฏิบัติการ DOS ใน Vitualbox ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ไม่สามารถใช้คำสั่ง exit ได้นะครับ เนื่องจากมันเป็นตัวจำลองนะครับ นะ เราก็จะได้ระบบปฏิบัติการ DOS ที่พร้อมจะใช้งานนะครับ ลองรันอีกรอบนะ นะมันมันจะขึ้นมา starting dos นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับการรันระบบปฏิบัติการ DOS บน Vitualbox นะครับ ก็มี มีเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็สวัสดีครับ